ในวันที่ท้องฟ้าไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าใดนะ เด็กมีนายังสนุกกับกิจกรรมของเธอครับ เธอกำลังเล่นกระบะใส่น้ำซึ่งเป็นกระบะสู้ชีวิตของเธอที่มีความอึดถึกแล้วก็ทนมากๆครับ วันนี้เช่นกันครับ ด้วยรูปร่างที่เล็กมากของเธอ มันจึงค่อนข้างจะยากต่อการเคลื่อนไหวครับ แต่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น ซึ่งเป็นบุคลิกประจำตัวของเธอ เธอไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆครับ ค่อยๆเบียด ค่อยๆแซะ ค่อยๆแงะ แล้วก็งัดกระบะใส่น้ำของเธอครับใครรังแกหนูเนี่ยออกมาเลยนะ อันตรายมากๆ
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย หนูอะเงิบเลย
พี่ไม่เกี่ยวนะมีนา หนูสงสัยพี่แอดแหละ ชอบรังแกหนู อ่ะ ดูคลิปอีกรอบมีนา พอใจยังครับมีนา ยังค่ะ อีกรอบ
อีกรอบ
อีกรอบ พอแล้วพี่แอดหนูเขินแล้วค่ะ ยอมแล้ว คนที่สะใจโน่นพ่อหนูเนี่ย ยืนขำน้ำตาเล็ดเลยหนูดูสิครับ ในเมื่อหาคนทำผิดไม่ได้ พี่กระบะก็รับกรรมไปเลย นิสัยไม่ดีรังแกน้อง น้องน่าสงสารน่าเอ็นดูจะตายรังแกได้ลงคอ อย่าให้รู้นะว่าใครอะหัวเราะเยาะหนู หนูอะตามไปโป้งแน่ๆจบเรื่องแสบๆคันๆไปหนึ่งเรื่องแล้วนะครับ มาเรื่องนี้ต่อครับ เป็นกิจกรรมเบาๆ เป็นการออกกำลังกายของมีนาครับ นานๆทีเนี่ยน้องจะเล่นกีฬาแบบเบาๆให้เราเห็น เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเน้นไปที่หนักทั้งนั้นเลยครับ แต่ละวันเนี่ยไม่เคยเพลาจริงๆครับ พี่แอดชมว่าหนูเก่งอยู่ใช่ไหมล่ะคะ นั่นไงครับเห็นไหมมาทันทีเลย แหมก็นินทาน้องนุ่งทุกวัน ก็รู้ๆอยู่ว่าห้ามไม่ได้ เพราะว่ายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ เพราะฉะนั้นดูๆหนูไป แต่ว่าปากห้ามพูดห้ามนินทาห้ามบูบี้หนู เพราะหนูก็จะขยันขยี้ให้ดูอยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะ เอาที่มีนาสบายใจนะลูก ทุกคนแซวก็เพราะว่ารักหนู เห็นหนูมีนาสดใสร่าเริงแบบนี้เนี่ย ทุกคนก็มีแต่ความสุข มีเวลาเล็กน้อยก็แซวเล่นบ้าง มีนาคงไม่ว่าคงไม่บ่นใช่ไหมล่ะคะ ไม่ค่ะ มีนาชอบ ถ้าทุกคนชอบมีนา รักนะคะทุกคน แผล ว่าแต่ว่าตดครั้งนี้เนี่ย ตดให้ใครดมครับลูก ตดให้ทุกคนได้ดมค่ะ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ